สายบุญ Channel นะครับผม
เอาหมวกหมวกมา
อ๋อ
แถวคืนอยู่พ่อก็ได้
ตาชาญ
เอาเอามาขายเลยจะมาให้ใหม่
ตาชาญได้โอ้ย
ใส่โซ่ได้
โอ้ยแล้วมาไทยนุกมาเป็นพรีเซนเตอร์
กระเป๋า โอ
คนงาม้ใส่โซ่ได้
อ้าวดูกระเป๋าด้วย
กระเป๋างามกระเป๋างาม
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้
เอาไปเอาไปให้แพ้ก่อนดิ
คือคือได้พายงามแต่ละพ่อ
คุณยายสม
อ๋อคุณให้คุณยายสมควรนะครับผมกระเป๋าใบละ
โอ้ย อัน อันลูกลูกลูกสาว
ห้าเขายก
ใบนี้ใบนี้ตกเท่าไหร่เนี่ย
ว่าเอาฝากให้แม่
โอ้
พันห้าสิบ
อันห้า
หนึ่งพันห้าสิบบาท
เออ ป้าแตนป้าแตนฝาก
สวย
อ๋อ
ให้แม่
สวยขนาด
เออ
อันนี้ป้าแตนฝากให้แม่นะครับ
โซ่ด้วยค่ะพ่อ
ตัวครับหมุนตัว
หมุนตัวหมุน
หมุน
เดี๋ยว
ตัวโอ้
ตัว
เดี๋ยวให้ป้าแตนขึ้นกล้องก่อน
ย เออ
นี่นะคะป้าแตนวัน
อ่
เห็นไหมครับ
นี้
า
น้า
นี่
ฝากกระเป๋า
ตายก็อยากมา
ป้าแตน
สวย
อยู่น้าตายอยู่บ้านคนเดียว
มาปุ๊บให้คุณพ่อเลยนะครับ
ๆบ่
นี่ครับใบละหนึ่ง
ผม
เออ
อื
ใบละหนึ่งพัน
น้าตายอยากมา
ม
ป่ะป้า
วะ
ฮะ
คุณพ่อมานี่ได้หนึ่ง
พันห้าสิบบาทป่ะเนี่ย
ให้กระเป๋าคุณพ่อไปเลย
อันนี้พันห้าสิบบาทแต่
อ่าใบนี้
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ว่ากล่องนี่คือมืดมืดโอ้
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ย้อนแสงไหมย้อนแสงอะป้า
มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาใส่
ป้า
อันนี้มันปรับ
อืม
อ่ะค่ะ
แดงอยู่
อันนี้เป็นลูกฝากให้แม่นะครับผม
เป็นป่ะ
อ่าป้าแตนฝากของขวัญให้คุณ
อ่าคุณพ่อมา
ซื้อกระเป๋ากระเป๋าแล้วนะ
แม่นะครับผม
โซ่กระเป๋าโซ่
โอ้โห
อืม
กระเป๋า
งามจะบอกใครเลยเด้อรายนี้
น่ารักมากเลยนะฮะ เห็นไหม
ฮะ
เลือกเลือกเลือก
บ่ให้บอกให้
อ่าคุณพ่อ
พิเศษครับผมเลือก
บอก
มาปุ๊บให้ปั๊บเลยนะครับผม
พิเศษอย่าบอกใครนะครับป้าบอกว่าอย่าบอกใครนะ
ฮะ
พ่อจะอย่าบอก
ครับ
ตา
ไผเด้อว่ามันงาม
ตาใส่มันไม่ไม่เท่าไหร่มันสวยกว่าตาตาแล้วไม่อยากใส่อยากจะให้คนที่ไม่ดีใส่
อ๋อ
เนี่ยเขามีแล้ว
ก็เลย เลยลองให้คุณ
เออ
อ่า
ยายสมควร
อ่าเดี๋ยว
นี่ลายนี่สวยลายนี่สวย
เขาเรียกนะ
อ๋อครับผมยายยายพอดี
พี่
คนสวยใส่มันก็สวย
นะครับหน้าตาได้ครับ
เฮ้ย
เอาของของของ
ใครร้อง
อ่า
นี่นะคะ
ข้างในมีอะไรเนาะ
เป็นให้ คุณยายสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมให้คุณ
ใช่แล้ว
อ่าเปิดดูข้างในนี่มีเงินตั้งห้าล้านเปล่าอยู่ในนั้นอ่ะ
แม่ให้คุณแม่นะครับผม นี
ตอน่เย็นตอนเย็น
เอาดูข้างในดิ
อ่า
ป้าแตนต้องเอาเงินใส่ด้วยนะ
ตอนเย็น
เอาเอา
ใช
เออ
่ต้องมีขวัญกระเป๋า
ใบนี้ ใบนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวใบใหม่
ขวัญถุงขวัญถุง
อ่าครับผม
ให้นะอันนี้ให้เป็นแบบก่อนได้ไหมพ่อ
เออืนี่เลย
อ มของขวัญสำหรับคุณแม่นะครับ
นี่ค่ะให้คุณยายสมควร
อันนี้นะครับให้ให้คุณยายสมควร
อันนี้ลายไหมเขาเรียกว่า
อืม
เอาไว้เอาไว้ใส่เงินเย็นนี้นะครับผม
ลายนกยูงนะสังเกต
อะไรนกเป็นลายนกยูง
เรียกว่าลายนกยูงเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่เป็นเป็นนกเป็นรูป
อ่าลายนกยูง
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
นกหน้ากระเป๋า หนึ่ง
บอกราคาหน่อย
พันพัน
หนึ่งพันห้าสิบบาท
หนึ่งพันห้าสิบบาท
บาทเหรอ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
รวมค่าส่ง
ใช่
ทันไหม
ส่ง
ทันไหมพ่อ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่
หนึ่งพันห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ของพ่อก็หนึ่งศูนย์สองไง
แม
อ่่า
ไม่ตอนนี้สวยเลยลายนกยูง
อืมลายสวยมากลายสวยมากนะครับผม
อันนี้ให้ยายสมควรนะคะนี่ให้คุณแม่ยายนะ
ให้คุณแม่ให้แม่ด้วยครับผม
ให้อีแม่ด้วยเด้อ
อ่า
โอ
ใส่เงินใส่เงินห้รือยังอยู่ยัง
ยป้านี่ก็น่ารักแหละ
คุณยายไม่
ค่ะยัง
อ่าป้ามานี่มันน่ารักเลยนะครับผม
อยู่นะคุณยายไปหา ข้าวมาขาย
โอ
อื
้
มีน้าตายอยู่บ้านน้าตายอยากมากับพ่อเดี๋ยวค่อยไปมึง
ม
อ่า
เออแล้วค่อยไปมึงบอกแล้ว
นะครับคุณพ่อก็น่ารักนะ
ตาอยากมาตาบอกว่าแล้วค่อยไปมึง
ใคร ต้องการหมวกใบ
อ่ะ
ใบลานนะร้อยห้าสิบไปที่
ครับผม
บ้านตาชาญ
เอ
ครับมี
บ้านตาชาญ
อ
หมวกอยู่บ้านตาชาญนะ
ขายหมวก
เอาเอาขึ้นเสยบ่พ่อ
ครับ ไปร้อยห้าสิบ
ฮะ
เอาขึ้นเสยบ่
บาท
แล้วบอกขายเป้บ่
เพราะ
เอา
แล้ว
เพ่ซื้อบ่ซื้อใคร
อ่า
คือเอิ้นหาหนูว่าอาเป้เอาเอาบ่ว่าแล้วเอาขึ้น
อ๋อจะไม่อย่าไม่
เอาหรือเปล่าเป้
เอาเอาไหมเออ
เอาหรือเปล่า
อย่ามาให้
เอาเป้าร้อย
อย่าเด้ออ
เอา
ห้าสิบเอาเป้าร้อยห้า
ย่าเด้อเอามา
เอาไปเอา
สิบจ่ายสดจ่ายสด
แม่เอามาแม่ตา
เอาเอาไว้ปิดเอาไว้ปิดมองนี้หน่อยเอาไว้ปิดมองนี้หน่อย
เอา นะ
หัวล้านหัวล้าน
เอ อ
เดี๋ยว
ปิดหัวล้าน
ปิดหัว
ว่า
คือได้นี่
หัวล้านก็หัวล้านคนสวย
ร้อยหนึ่งพ่อ
เออ
นะ
กูต่อหักต่อเนี่ยแถวเดียวกันเลย
ร้านมั่งร้านนี้
ประมาณนั้น
พ่อเอาเลขบัญชีพ่อเอา
ร้านมั่งร้าน
เออ
เลขบัญชีมาสิโอนนี่
เอาเอาสิโอนนะ ย
อ่าขอบคุณหลายๆค่ะเด็ก
คักหลาย ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่รู้น้ำใครบ้าง